สวัสดีค่ะ วันนี้ขอแนะนำวิธีการสืบค้นฐานข้อมูล Sprinker link นะคะ ฐานข้อมูล Sprinker link เป็นฐานข้อมูลวารสารอิเล็กทรอนิกส์ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี และวิทยาศาสตร์สุขภาพค่ะ ซึ่งครอบคลุมวารสารเอกสารฉบับเต็ม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ชื่อ ข้อมูลปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึงปัจจุบันค่ะ วิธีการสืบค้นนะคะก็มี หนึ่ง Browse by Discipline สอง Advanced Search ค่ะ หน้าโฮมเพจของ Sprinker link นะคะ ทีนี้เรามาดูเมนู Browse by Discipline นะคะ ก็คือเลือกดูรายชื่อวารสารตามตัวอักษร A ถึง Z ค่ะ การสืบค้นแบบ Basic Search นะคะ ให้เลือกที่ Journal เมนูบนนะคะ หลังจากนั้นก็พิมพ์คำค้น Engineering ค่ะ ให้เอาเครื่องหมายถูกในวงเล็บออกนะคะ เพื่อที่จะดูชื่อเฉพาะที่บอกรับนะคะ หรือแสดงจำนวนรายชื่อวารสารทั้งหมดค่ะ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะเลือกเป็นสาขาหลักนะคะ ในช่องของ Discipline นะคะ ให้เลือกเป็น Engineering หรือต้องการที่จะเลือกเป็นสาขาย่อยในช่อง Sub-Discipline นะคะ ก็จะให้เลือกเป็น Electrical Engineering ค่ะ ถ้าต้องการจะดูเนื้อหานะคะ ก็ให้คลิกที่ชื่อของวารสารค่ะ ในการดูเนื้อหานะคะ ให้ดูตาม volume และ issue ที่เราต้องการค่ะ หลังจากนั้นก็จะได้หน้าแสดงผลลัพธ์จากการสืบค้นนะคะ ทีนี้เรามาดูเมนู Online First ก็คือบทความที่เผยแพร่ทางออนไลน์ก่อน โดยยังไม่มีการให้หมายเลข Issue หรือจะคลิกที่ฉบับเต็มล่าสุดนะคะ ก็คือ Online First Article ค่ะ ถ้าเราต้องการจะดูเอกสารฉบับเต็มนะคะ ก็คลิกที่ดาวน์โหลด พี ดี เอฟ ค่ะ ก็จะได้หน้าแสดงผลลัพธ์ของเอกสารฉบับเต็มค่ะ ทีนี้มาดูการสืบค้นแบบ Advanced Search นะคะ หรือการสืบค้นแบบขั้นสูงนะคะ ให้คลิกที่ฟันเฟืองค่ะ ก็จะได้หน้าจอของ Advanced Search นะคะ หลังจากนั้นให้พิมพ์คำหรือ keyword ในช่องของ One of the World ให้พิมพ์คำว่า Electronic ค่ะ ให้เอาเครื่องหมายถูกออกนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยม ถ้าต้องการที่จะดูฉบับเต็มค่ะ หลังจากนั้นก็คลิก Search การสืบค้นด้วยชื่อเรื่องนะคะ ให้เอาชื่อเรื่องใส่ในช่องของ Title หลังจากนั้นก็ให้ระบุระยะเวลานะคะ ก็ตั้งแต่ปี สองพันหก ถึง สองพันยี่สิบ ก็ให้เอาเครื่องหมายถูกออกนะคะ หลังจากนั้นก็คลิก Search ค่ะ ก็จะได้หน้าแสดงผลลัพธ์จากการสืบค้นนะคะ ทีนี้มาดูการสืบค้นด้วยชื่อผู้แต่งค่ะ ก็ให้ใส่ในช่อง Author นะคะ หลังจากนั้นก็คลิก Search ค่ะ ก็จะได้หน้าแสดงผลลัพธ์จากการสืบค้นนะคะ ถ้าต้องการที่จะดูเอกสารฉบับเต็ม ก็คลิกที่ดาวน์โหลด พี ดี เอฟ ค่ะ ก็จะได้หน้าแสดงผลลัพธ์เอกสารฉบับเต็มค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการ จบวิธีการแนะนำการสืบค้นฐานข้อมูลเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ